ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าทำรองเท้าหายในวัด ฝันว่าทำรองเท้าหายในวัดแปลว่าอะไร จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องหน้าที่การงาน ท่านที่ทำงานเป็นเซลล์ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโต ท่านกำลังจะได้รับข่าวดีจากคนใกล้ชิดญาติพี่น้อง คุณน่ะกำลังจะได้รับข่าวจากทางไกลนะ เป็นข่าวดีด้วย ตอนนี้เวลานี้เนี่ยนะ มันมีคนที่อยากจะพิชิตใจคุณ อยากจะจีบคุณ เพราะเขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนรวย จะมีคนดีๆมาชอบคุณ หลังจากนี้จะมีคนดีๆมาชอบคุณ เป็นคนราศีธาตุไฟธาตุลม เช่น ราศีเมษสิงห์ธนู ราศีเมษสิงห์ธนู แล้วก็ราศีธาตุลม ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน จะมีชาวราศีธาตุไฟกับราศีธาตุลมมาจีบคุณ ได้แก่เมษสิงห์ธนู กุม เมถุน ตุล จะมีเนี่ยราศีธาตุลมกับราศีธาตุไฟมาจีบคุณเป็นคนดีเป็นคนมีตังค์ ตอนนี้มีคนสนใจในตัวคุณมากเขาอยากจะจีบคุณ ถ้าคุณยังโสดอยู่เนี่ยคุณลองให้โอกาสเขาดู เลข นำ โชค 2 2 6 2 6 6 2 2 6 6 2